สวัสดีค่ะทุกคน Rin Switzerland ตอนนี้อยู่ข้างทางระหว่างกลับบ้านนะคะ ทุกคนหลังจากที่ อ่าเก็บกระเทียมกระเทียมป่าแล้วก็ผักบุ้งฝรั่งเสร็จแล้วค่ะ แม่ลินกำลังจะเดินไปขึ้นรถ บรรยากาศตอนนี้ดีมากค่ะ ลมเย็นสบายเลยเวลาตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งของวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ พรุ่งนี้ก็สงกรานต์บ้านเราเนาะ บรรยากาศสดชื่นมาก ลมเย็นมากค่ะทุกคน แล้วก็ ช่วงที่เดินไปเก็บผักนะคะแม่ลินก็เจอผักเสี้ยนใช่ไหม ระหว่างทางแต่ก็ยังไม่ได้เก็บเอาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะมาเก็บแล้ว เพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ มันก็เดินผ่านมาแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้ลงมาอีกอะค่ะ เราก็จะเก็บไปเลย เอ้ย อย่า เกาลัด จะเก็บผักเสี้ยนไปด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ผักเสี้ยนค่ะ นี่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  สวยมากเลย เก็บค่ะ ไหนๆเราก็มาแล้วนะ เก็บไปเลยดีกว่า นี่ ถึงเราไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่เขาทำความสะอาดนะคะ เทศบาลเขาก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีแหละ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ขนาดผัก เอ่อ กระเทียมอะค่ะ เขาก็ตัดทิ้ง เพราะว่าที่นี่เขาจะทำความสะอาดทางถนนขอบบ่อขอบทางอะไรอยู่ตลอดอะนะคะ นี่ที่เป็นดอกเราก็มีนะทุกคน แต่ว่ามันก็จะอยู่กับน้ำ อุ้ย อาย <laughs> วันนี้มากับตะกร้าเลยค่ะ มาเก็บผักแบบเต็มที่เลย เนี่ยข้างในมีอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่กับน้ำ เราก็จะไปเก็บข้างหน้าเนาะค่ะ นี่กอนี้ไงที่เจอเมื่อเช้าตอนตอนเดินมา ตอนบอกว่ากอใหญ่ๆอะค่ะ วันนี้ผักเต็มตะกร้าเลยนะ กอนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปหน่อยสิ นี่ โอ้ วันนี้ทั้ง ทั้งผักบุ้งทั้ง กระเทียม ทั้งผักไอ้นี่ ผักเสี้ยน เต็มตะกร้าเลยค่ะ เราก็จะ เอายอดใหญ่ๆอย่างเดียวเนาะยอดเล็กๆเราก็จะเก็บไว้นี่แหละ ให้ชาวบ้านที่เขาเดินผ่านเขาได้ดูบ้าง <laughs> นี่ ไปค่ะเอาแค่นี้แหละกอนี้ เพราะว่ามันยังมีอีก ข้างหน้ามันยังมีอีกเยอะค่ะ นี่ อ่อนๆเลยนะ นี่ อันนี้ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เก็บนะแต่ตอนนี้ไม่เก็บแล้วเพราะว่ามันเยอะแล้ว โอ้ยตรงนี้เยอะค่ะ อ๋ออันนี้เป็น เป็นตำแยค่ะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ย เยอะเลย นี่ค่ะกระเทียมเมื่อเช้า กระเทียมกับผักบุ้งที่เก็บมาเมื่อเช้า ปิดไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยว เวลาเดินไปมันแดดมันมันจะเหี่ยวค่ะเดี๋ยวรีบเก็บก่อนเดี๋ยวคนมา <laughs> ก่อนจะคนจะมาเดิน อ่ะ นี่ ช่วงนี้ผัก ผักป่าเยอะเลย กินไม่ทันหรอกค่ะถ้า จะกินให้ทันผักป่านะมันเยอะ ตอนนี้ก็ใหญ่เลยนะ อย่างงามเลยค่ะ โอ้ นี่ใช่หมดเลยนะคะนี่เล็กๆเนี่ยใช่หมดเลย เอาอีกไหม เอาอีกนิดนึงค่ะ ไหนๆก็เจอแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้ ไป พอแล้วค่ะ วันนี้ผักเต็มตะกร้าเลย นี่ ปิดไว้ ไป กลับบ้านกันค่ะทุกคน ผักมันเยอะนะ เดินไปทางไหนก็เจอแต่ผักเต็มเลยค่ะนี่ นี่ก็ผักเสี้ยน นี่ก็ผักเสี้ยน เอาอีกไหม เอ้ยอ่ะ สวยเนาะ ก็มัน ยอดมันยั่วตายั่วใจยั่ว ยั่วยวน เนี่ย นี่ค่ะ ไป ตอนนี้พอ พอแล้วจริงๆ เพราะว่ามันเต็มแล้ว เต็มตะกร้าแล้วค่ะ ไป ก่อนจบคลิปนี้แม่ลินก็พามาดูดอกหญ้าสวยๆค่ะทุกคน ดอกหญ้าสีขาวเต็มบริเวณนี้เลยนะ สวยมากค่ะ นี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สีเหลืองก็มี สีเหลือง สีเหลืองอ่อน แล้วก็มาสีขาว เต็มเลย ข้างบนนู้นก็เต็มเลยค่ะ ที่เห็นเป็นดอกๆดวงๆนั้นเต็มหมดเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ เอ่อ อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ เมื่อกี้แม่ลินก็เดินมาจากตรงโน้นที่ไปที่เก็บผักเสี้ยนค่ะ แล้วก็เดินเลาะมาตรงนี้ นี่โค้งมานี่ แล้วก็รถเราก็มาจอดอยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้ก็เป็นทางด่วน บ้านเราอยู่บนภูเขาโน้นนะคะ แต่อยู่ฝั่งนี้ ทะลุตรงนี้ไปอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณทุก การคอมเมนต์นะคะ มีคำแนะนำอะไรก็สามารถให้คำแนะนำมะลินได้นะคะ เพื่อการปรับปรุงคลิป การทำคลิปให้ดีขึ้นค่ะ สามารถคอมเมนต์ได้ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ